สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนก็มาพบกับครูยี่อีกเช่นเคยในรายวิชาสุขศึกษาเจอกันทุกวันศุกร์ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะคะที่เราได้เรียนด้วยกันผ่านคลิปวิดีโอนั่นเองวันนี้นะคะครูยี่จะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
นักเรียนคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีนั่นเองนะคะ การสร้างเสริมสุขภาพที่ดีนะคะก็คือเราจะเรียนเรื่องการมีสุขภาพที่ดีได้แก่การปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีทำยังไงลักษณะของการมีสุขภาพที่ดีทำยังไงนะคะใน อี พี นี้เราจะเรียนด้วยกัน อยู่แค่นี้นะคะส่วนที่เหลือเราจะไปเรียนใน อี พี ต่อไปนะคะเพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างเยอะเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูการมีสุขภาพที่ดีกันเลยดีกว่าค่ะ การมีสุขภาพที่ดีนะคะนักเรียนรู้หรือเปล่าว่าการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยคืออะไร รู้ไหมคะยังไม่รู้ใช่ไหมคะถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูความหมายของสุขภาพหมายถึงอะไรกันก่อนนะคะสุขภาพก็คือความสมบูรณ์ของร่างกายจิตใจไม่มีโรคและก็ความพิการมีปัญญาสามารถอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปความหมายกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
สุขภาพตามคำนิยามขององค์การอนามัยโลก หมายถึง ความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกาย จิตใจ สังคม และจิตวิญญาณ ซึ่งความสมบูรณ์ของร่างกายคือ การที่ร่างกายของเรามีความแข็งแรง ไม่เป็นโรค ไม่พิการ และไม่ตายก่อนวัยอันควร ส่วนความสมบูรณ์ทางจิต คือการที่เรามีจิตใจที่เป็นสุข ร่าเริง มีสติ ความสมบูรณ์ทางสังคม คือการอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ดี เคารพกฎและกติกาของสังคม มีครอบครัวที่อบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง และสุดท้าย ความสมบูรณ์ทางจิตวิญญาณ เกิดขึ้นเมื่อเราทำความดี เช่น รู้จักการเสียสละ มีความเมตตากรุณา เป็นต้น ต่างกับคนที่มีสุขภาพไม่ดี ที่ทำอะไรก็ไม่คล่องตัว แล้วอะไรเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อสุขภาพ สุขภาพมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงของสุขภาพขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างที่จะทำให้ดีหรือแย่ลง ซึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อสุขภาพได้แก่ หนึ่ง พันธุกรรม พันธุกรรม หรือกรรมพันธุ์ เป็นการถ่ายทอดลักษณะต่างๆ จากพ่อแม่หรือบรรพบุรุษ ซึ่งมีผลต่อสุขภาพทั้งในทางบวกและลบ ในทางบวกยกตัวอย่างเช่น ถ้าปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่เราอายุยืน ก็มีผลทำให้เรามีอายุยืนยาว มีความสามารถทางสติปัญญา มีความต้านทานโรค ส่วนผลในทางลบ คือเราอาจมีความเสี่ยงต่อโรคบางโรคที่ได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรม เช่น เบาหวาน เลือดจาง และตาบอดสี สอง สิ่งแวดล้อม หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งมีผลต่อร่างกายเราทั้งทางบวกและทางลบเช่นกัน สาม การบริการสุขภาพ ซึ่งจัดและดำเนินการโดยหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ซึ่งมีขอบข่ายการให้บริการ สี่ ด้าน ได้แก่ การส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การรักษาพยาบาล และการฟื้นฟูสุขภาพ สี่ พฤติกรรมสุขภาพ คือการกระทำหรือการปฏิบัติของบุคคลที่มีผลต่อสุขภาพ เป็นองค์ประกอบที่มีผลต่อสุขภาพมากที่สุด เพราะเป็นองค์ประกอบที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ จากสถิติพบว่าประมาณร้อยละห้าสิบของประชาชนที่เสียชีวิตในอเมริกา มีสาเหตุมาจากการมีแบบแผนการดำเนินชีวิตที่ไม่ถูกต้อง พฤติกรรมสุขภาพที่ไม่เหมาะสมนั้น สามารถใช้ทำนายแนวโน้มของความเสี่ยงต่อการเกิดโรคและอาการเจ็บป่วยได้ เช่น บุคคลที่มีพฤติกรรมการดื่มสุราเป็นประจำ มักมีแนวโน้มที่จะป่วยเป็นโรคตับแข็ง มะเร็งกระเพาะอาหาร ผู้สูบบุหรี่เป็นประจำ ทำให้เกิดโรคมะเร็งปอด และถุงลมโป่งพอง ผู้ที่มีพฤติกรรมสัมสอนทางเพศ อาจได้รับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรคภัยไข้เจ็บที่พบทั่วไป เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ผิดหลัก ยกตัวอย่างเช่น ผู้นิยมบริโภคอาหารสุกๆดิบๆ อาจป่วยเป็นโรคพยาธิหรือมะเร็งท่อน้ำดี ผู้ที่ชอบกินขนมจุบจิบ อาจป่วยเป็นโรคอ้วน เพราะอาหารที่กินส่วนใหญ่จะเป็นแป้งและไขมัน ทำให้ได้รับสารอาหารมากเกินไป จึงมีการสะสมของแป้งและไขมันภายในร่างกายเกินความจำเป็น และอาจมีอาการอื่นๆตามมา หรือถ้ากินอาหารที่มีไขมันบ่อยแบบอาหารตะวันตก เช่น พิซซ่า แซนด์วิช มันฝรั่ง ทำให้ได้รับไขมันจากสัตว์ที่เป็นกรดไขมันอิ่มตัวและคอเลสเตอรอลสูง เสี่ยงต่อการเป็นเส้นเลือดในสมองอุดตัน หลอดเลือดพิการ โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคที่กล่าวมานี้มีสาเหตุมาจากพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตที่ไม่ถูกต้อง เป็นโรคที่สามารถป้องกันได้ ถ้าหากเรารู้จักใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง ดังนั้นเราควรวางแผนดูแลสุขภาพ และใช้อวัยวะต่างๆของเราเสียแต่วันนี้ด้วยวิธีง่ายๆ คือ หนึ่ง รับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ และมีสารอาหารที่ครบถ้วน เหมาะสมกับวัย ในปริมาณที่เหมาะสม สอง ออกกำลังกายเป็นประจำ อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที และให้เหมาะสมกับวัย สาม ควรพักผ่อนให้เพียงพอในสถานที่ที่ถูกสุขลักษณะ สี่ หมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำตามระยะเวลาที่เหมาะสม เช่น ตรวจฟันทุกหกเดือน ตรวจสุขภาพทั่วไปเป็นประจำทุกปี สุขภาพที่ดีจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทุกคน ดังนั้นการมีสุขภาพดีจึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตด้านต่างๆ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ควรดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอ เพื่อการเรียนรู้อย่างเต็มที่ และการมีพัฒนาการที่สมวัย สุขภาพดี เราเลือกได้
เมื่อกี้นะคะ นักเรียนก็ได้ดูคลิปวิดีโอเรื่องความหมายของสุขภาพแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูลักษณะของการมีสุขภาพที่ดีนะคะ ก็คือหนึ่งร่างกายของเราเนี่ยจะต้องแข็งแรงนะคะ ผู้ที่มีสุขภาพที่ดีจะมีร่างกายที่อะไรคะนักเรียน แข็งแรงนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการเจริญเติบโตตามวัยนะคะ มีภูมิต้านทานโรคไม่เจ็บ ไม่ป่วยนะคะ แล้วก็ไม่เหนื่อยง่ายนะคะ สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ดี ถ้าใครที่เดินแล้วรู้สึกเหนื่อยง่ายนะแสดงว่า เราสุขภาพเราดีไหมคะ ไม่ดีนะคะ ควรปรึกษาแพทย์ทันทีนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำอะไรนิดทำอะไรหน่อย เราก็รู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้ว แสดงว่าสุขภาพเราไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ควรปรึกษาแพทย์นั่นเอง ต่อไปเรามาดูกันข้อที่สองดีกว่าค่ะก็คือจิตใจร่าเริงแจ่มใสผู้ที่มีสุขภาพดีจะมีอารมณ์ดีนักเรียนมีอารมณ์ดีไหมตอนนี้ถ้านักเรียนมีอารมณ์ดีก็แสดงว่านักเรียนมีสุขภาพที่ดีนะคะนอกจากอารมณ์ดีก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสไม่โกรธง่ายนะคะเข้ากับผู้อื่นได้ง่ายนะคะถ้านักเรียนเริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้วก็หน้าบึ้งตลอดเวลาเนี่ยแล้วก็เข้ากับคนอื่นยากแสดงว่าสุขภาพนักเรียนเริ่มไม่ดีแล้วนะคะ ต่อไปก็คือมีความสุขนะคะผู้ที่มีสุขภาพดีจะใช้ชีวิตอย่างอย่างอะไรคะอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะมีความสบายใจไม่มีเรื่องทุกข์ใจอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขฉะนั้นสามข้อที่พูดมานี้นักเรียนผ่านทุกข้อไหมคะ ถ้าผ่านทุกข้อแสดงว่านักเรียนมีสุขภาพที่ดีแล้วนะคะต่อไปเรามาดูข้อที่สี่กันเลยค่ะก็คือมีความปลอดภัยนะคะผู้ที่มีสุขภาพดีจะสามารถดูแลและช่วยเหลือตนเองให้มีความ ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆได้นะคะ มีพฤติกรรมที่ปลอดภัยแล้วก็ปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทของสังคมเหมือนอย่างในภาพนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สองการปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ สองจุดหนึ่ง ก็คือสุขภาพร่างกายผู้ที่มีสุขภาพดีจะต้องมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้วนะคะ สอง ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอนะคะถ้าเราออกกำลังกายแล้วก็เล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงข้อที่สามนะคะก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ขับถ่ายให้เป็นเวลานะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนอนวันละ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงนะคะแล้วก็ขับถ่ายให้เป็นเวลาทุกวันก็อย่างเช่นถ้าเราขับถ่ายตอนเช้าใช่ไหมคะหกโมงอย่างเงี้ยทุกวันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ย แข็งแรงนั่นเองเพราะว่าระบบเผาผลาญข้างในเราแสดงว่ามันทำงานได้ดีนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ก็คืออาบน้ำแปรงฟันให้สะอาดทุกวันนะคะ แล้วก็ตัดอะไรคะเล็บมือเล็บเท้าให้สั้น แล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดนะคะ เพราะว่าการสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดก็จะทำให้พวกเชื้อแบคทีเรียนะคะ ไม่เข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูสุขภาพจิตดีกว่าค่ะ ผู้ที่มีสุขภาพจิตต้องมีจิตใจแจ่มใสนะคะ ซึ่งเราจะปฏิบัติได้ดังนี้นะคะหนึ่งก็คือทำกิจกรรมและพักผ่อนร่วมกับครอบครัวเป็นประจำ จะทำให้สุขภาพจิตเราดีนั่นเองนะคะ สอง ทำกิจกรรมที่ตนเองชอบหรือเล่นกับเพื่อนเมื่อมีเวลาว่างนะคะ สาม ฝึกควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ให้โมโหง่ายรู้จักให้อภัยผู้อื่นนะคะ สี่ ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายอารมณ์อย่างเช่นฟังเพลงอ่านนิทานดูโทรทัศน์เมื่อมีปัญหาต้องปรึกษาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองนะคะ มีความสุขผู้ที่มีความสุขภาพดีจะต้องดูแลตนเองให้มีความสุขนะคะ ซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้นะคะหนึ่งก็คือมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่นนะคะสองรู้จักเสียสละแล้วก็ไม่เบียดเบียนและไม่เอาเปรียบผู้อื่นนะคะ สามมีความเมตตากรุณาช่วยเหลือผู้ที่ อ่อนแอกว่าสี่พอใจในสิ่งที่ตนเองมีไม่อิจฉาผู้อื่นนะคะห้าดูแลและช่วยเหลือสังคมส่วนรวมนะคะ อ่าเรามาดูเรื่องความปลอดภัยกันดีกว่าค่ะ ผู้ที่มีสุขภาพที่ดีจะต้องดูแลตนเองให้ปลอดภัยดังนี้นะคะ ก็คือไม่ประมาทแล้วก็มีสตินะคะ รู้จักระมัดระวังตนเองจากภัยอันตรายอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็สองไม่พูดคุยหรือหลงเชื่อคำชักชวนของคนที่ไม่รู้จักนะคะ โดยเฉพาะคนที่ไม่รู้จักชอบเอาขนมเอาอะไรมาหลอกล่อเราอย่างเนี้ยนะคะ เราควรปฏิเสธไปนะคะว่าไม่ครับเราอาจจะอ้างว่า พ่อแม่ผู้ปกครองมารับแล้วครับผมไม่ไปหรอกครับ หรือถ้าเขาอ้างบอกว่าอ้าวพ่อให้มารับน้องกลับบ้าน เราก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวผมถามโทรถามคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับ อาจจะหลีกเลี่ยงในการคุยกับคนนั้นโดย เดินไปหาคุณครูก็ได้นะคะ สาม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาสารเสพติดและปฏิเสธเมื่อมีคนชักชวนให้ทดลองอย่างเช่นเพื่อนชวนให้เราดูดบุหรี่หรือไม่ลองให้ลองกินเหล้าอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรนะคะควรปฏิเสธไปเลยนะคะแล้วก็แนะนำเพื่อนด้วยว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของบ้านโรงเรียนแล้วก็ชุมชนและสังคมนะคะทุก อ่ะบ้านทุกบ้านใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะมีกฎระเบียบของเขาหรือโรงเรียนเราเนี่ยก็มีกฎระเบียบนะคะชุมชนเขาก็จะมีข้อกำหนดแล้วก็กฎระเบียบต่างๆนะคะรวมถึงสังคมอันไหนทำได้อันไหนไม่ทำทำไม่ได้นะคะ ต่อไปข้อที่ห้าก็คือจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้และของเล่นในบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วครูยี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปนะคะก็คือ อี พี หน้านั่นเองสำหรับวันนี้ครูยี่ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
จะกี่วัน ที่อยู่ด้วยกันที่ตรงนี้ ก็รู้ดี เราต่างที่มาและหลากหลาย และบางครั้งที่เราไม่เข้าใจกันและบางครั้งเราเหนื่อยและล้าเกินไปแต่ไม่ว่ายังไงรู้ดีต้องอยู่ด้วยกัน
จะดีไหม ถ้าเราเข้าใจมากกว่านี้ จะดีไหม ถ้าเราพูดคุยมากกว่านี้ หากมีใครคนหนึ่งต้องเสียน้ำตาจะมีใครคนหนึ่งปลอบโยนใกล้ๆจะสุขทุกข์เท่าไรรู้ดีต้องอยู่ด้วยกัน แค่เพียงส่งยิ้มให้กันและกันแค่เพียงเท่านั้นก็อุ่นหัวใจ ให้รอยยิ้มเป็นประตู ให้หัวใจได้รู้ว่าไม่อยู่เดียวได้เราอยู่ตรงนี้เพื่อดูแลหัวใจความสุขความทุกข์ของคนไทยอีกมากมายจะเป็นอย่างไรถ้าเราท้อใจ จะเป็นอย่างไรถ้าเราร้องไห้จะดีแค่ไหนถ้ามีคนใกล้ๆดูแลซึ่งกันและกัน
จะดีไหม ถ้าเราเข้าใจมากกว่านี้ จะดีไหม ถ้าเราพูดคุยมากกว่านี้ หากมีใครคนหนึ่งต้องเสียน้ำตาจะมีใครคนหนึ่งปลอบโยนใกล้ๆจะสุขทุกข์เท่าไรรู้ดีต้องอยู่ด้วยกัน แค่เพียงส่งยิ้มให้กันและกันแค่เพียงเท่านั้นก็อุ่นหัวใจ ให้รอยยิ้มเป็นประตู ให้หัวใจได้รู้ว่าไม่อยู่เดียวได้เราอยู่ตรงนี้เพื่อดูแลหัวใจความสุขความทุกข์ของคนไทยอีกมากมายจะเป็นอย่างไรถ้าเราท้อใจ
จะเป็นอย่างไรถ้าเราร้องไห้
จะดีแค่ไหนถ้ามีคนใกล้ๆดูแลซึ่งกันและกัน